วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวนายแพทย์ระวีมาชมาดลและผู้ชุมนุมอีก 7 คนขออนุญาตศาลอาญาควบคุมตัวต่ออีก 7 วันในข้อหากระทำผิดพรกฉุกเฉินพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะคะแต่ว่ามีรายงานล่าสุดค่ะว่าศาลได้ให้ประกันตัวโดยมีเงื่อนไขห้ามปั่นป่วนสร้างความวุ่นวายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อได้ควบคุมตัวนายแพทย์ระวีมาชมาดลและนายทศพลแก้วที่มาแกนนำกองทัพประชาชนและเครือข่ายปฏิรูปพลังงานหรือกคป.และผู้ชุมนุมรวมเป็น 8 คนจากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1 จังหวัดปทุมธานีไปที่ศาลอาญารัชดาภิเษกเพื่อขอขยายเวลาควบคุมตัวตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินเพิ่มอีก 7 วันฐานความผิดตามพรกฉุกเฉินและมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปและข้อหาอื่นตามพรกฉุกเฉิน โดยในท้ายคำร้องได้คัดค้านการประกันตัวด้วยพนักงานสอบสวนระบุว่านายแพทย์ระวีและนายทศพลเป็นแกนนำคนสำคัญเคยนำมวลชนไปกดดันและปิดล้อมสถานที่ราชการหลายแห่งเกรงว่าหากได้รับการประกันตัวไปแล้วจะกลับมากระทำความผิดซ้ำเช่นเดียวกับผู้ชุมนุมอีก 6 คนที่มีหมายจับคดีทำร้ายร่างกายในหลายพื้นที่จึงได้ขอคัดค้านการประกันตัวด้วย ขณะที่ทางนายแพทย์ระวีและนายทศพลได้ส่งทนายความขอคัดค้านการควบคุมตัวและยื่นเรื่องขอปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งล่าสุดมีรายงานค่ะว่าศาลได้ให้ประกันตัวแล้วโดยมีเงื่อนไขห้ามปลุกปั่นสร้างความวุ่นวาย